สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แล้วก็สวัสดีพี่ประกิตด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ประกิตค่ะ ซื้อรถกับทางพี่แจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อ่าอันดับแรกก็คือว่าเวลาติดต่อมาแกก็ อธิบาย ดีอธิบายเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็เป็นกันเอง ครับ
อ่ะพูดคุยกันช่องทางไหนคะพี่
ก็ก็ ไม่นานก็ทางโทรศัพท์แหละโทรมาแค่ครั้งเดียวครั้ง ครับ
ก็พูดคุยกันทางโซเชียล
แล้ว ครับผมแล้วก็ที่สำคัญ ก็ คิดว่าได้รถเร็วนะที่นี่ได้รถเร็วถือว่ารอไม่นาน ครับ
เอาอย่างนี้พี่ประกิตมาไกลไหมคะ
ผมอยู่ระยองมาจากระยอง
อืม
ครับ
โอ้ถือว่าวันนี้เราพบเจอกันแต่เช้าเลย มาไกลมาก
ครับผม
มาดูตัวรถแล้ววันนี้จะรับรถไปแล้วคันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ พอใจนะครับพอใจมาก โดยเฉพาะ ภายในอะไรก็ดูออกมาดี ครับ
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่าดีถือว่าดีเลยครับผมมา รอแต่เช้า ครับ
แล้วคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหมคะ
ใช่ครับใช่
ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่ประกิต
จริงๆชอบดีไซน์นะ ผมชอบดีไซน์ทรงทรงนี้ ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงลูกค้าที่สนใจในแบรนด์ฟอร์ดแล้วแล้วก็ฝากถึงโชว์รูมพระรามห้าค่ะพี่
สำหรับฟอร์ดพระรามห้าผมคิดว่าการรอรถไม่นาน นะครับแล้วก็บริการถือว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ส่วนความมั่นใจในฟอร์ดคิดว่าตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเห็นบนท้องถนนมากขึ้น นะครับก็ก็คิดว่าระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
ต้องดูยาว
โอเค ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณเสียงจากลูกค้าค่ะ
ๆครับ
ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดอาร์เมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวจะให้ทางพี่แจ๊คค่ะ ฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญของเราด้วยค่ะ เชิญเลยครับ
ครับก็ขอบคุณพี่ประกิตมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจให้แจ็คได้ดูแลนะครับถ้าติดขัดมีปัญหาในส่วนไหนก็ติดต่อแจ็คได้ตลอดเลย
ครับผม ครับ ครับ
นะครับหลังจากรับรถผมยังบริการเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ไม่ไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับเฮงๆรวยๆครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม ครับครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ